นั่นก็ฮัลโหล
สวัสดีค่ะนักเรียน เอาดูเพื่อนข้าง วันนี้มีใครไม่มา แถวนี้ครบไหมคะ แถวหลัง ครบไหม ข้างๆแม่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก เอาเปิดดูในเอกสารของนักเรียนนะคะเขาบอกว่า เอาทบทวน ยูเนียนคือเอาสมาชิกที่อะไรคะ เอาสมาชิกที่ตัวมาเขียนตัวซ้ำเขียนเพียง แล้ว intersect ล่ะ ลบตัวซ้ำ ตัวที่มีเสาอากาศเนี่ยเราเรียกว่า A complement ใช่ไหม คือไม่เอาอะไร ไม่เอา A อย่างเช่น สมมติครูมี complement ก็ไม่เอาครู เออ ต่อไปอะไรอีก ผลต่าง ผลต่างของ A และ B ผลต่างของ B และ A หมายความว่า เอาตัวหน้า เออไปลบตัวหลัง คำตอบก็อยู่ตัว ตัวหน้า อันนี้จำนวนสมาชิกของเซตจำกัด ตั้งแต่สองเซตขึ้นไป สูตรได้ให้ท่องยังคะ ท่องไปแล้ว จำนวนสมาชิกของเซต A สัญลักษณ์คือ เอ็น เอ N คือจำนวน จำนวนสมาชิกของเซต B สมมุติว่ามีสมาชิกอยู่สามเซต ใช้สูตรที่สองว่ายังไงคะ สูตรสองนะสูตรสองมีสามเซต เอาใหม่ใหม่พร้อมกันค่ะ เอ็น เอ บวก โอ้ไม่ใช่ เอ็น เอ Union
เอ union B C เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี
ลบไม่ถูกเลย สูตรที่สองบอกว่า เอ็น เอ Union B Union C เอาใครจำไม่ได้จดลงไป จดค่ะ เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ลบ เอ็น เอ intersect B ลบ เอ็น เอ intersect C ลบ เอ็น บี intersect C บวก เอ็น เอ intersect B intersect C อาโจทย์ตรงนี้เพื่อให้เรียนหาจำนวนสมาชิกของเซตได้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ อย่างเช่นเอาตัวอย่างที่หนึ่ง A มีสมาชิกกี่ตัวคะเอา เอาเป็นตัวอย่างเลยสงสัยไม่อยากให้ดู นักเรียนดูตัวแบบฝึกหัดที่หนึ่ง นักเรียนม .สี่ มีอยู่ สี่ร้อย คนในจำนวนนี้ชอบฟุตบอล สองร้อยยี่สิบห้า ชอบอะไรคะ
วอลเลย์บอลครับ
ร้อย แล้วก็ไม่ชอบกีฬาอะไรเลยทั้งสองประเภท แปดสิบคน ให้หาจำนวนคนที่ชอบฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอล ไม่ชอบอะไรเลยนักเรียนก็เอาไปลบออกจากโจทย์ ลบออกจากอะไรคะ สี่ร้อย ข้อนี้ใช้สูตรที่หนึ่งหรือสองเลขที่เก้า มีแค่ฟุตบอลกับวอลเลย์บอล
ที่หนึ่งครับ
สูตรที่หนึ่งอ่ะลองพูดสูตรที่หนึ่งสิจ๊ะ
N A เท่ากับ N A บวก N B ลบ N A
ทีนี้เวลาสอบนักเรียนก็กำหนดให้เขียนแบบนี้แต่ข้อนี้อันนี้อาจจะออกสักสามข้อเนาะกำหนดให้ เอ็น เอ นักเรียนก็กำหนดให้ เอ็น เอ แทนอะไรคะแทนคนที่ชอบแทนนักเรียนตัวย่อชอบฟุตบอลจดไว้เด้อเดี๋ยวจะว่าไม่เคยเจอสองร้อยยี่สิบห้าคน ต่อไปก็ให้ เอ็น บี แทนนะคะ เอ็น บี
วอลเลย์บอล
ก็แทนชอบวอลเลย์บอลหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน ไม่ชอบอะไรเลยแปดสิบคน ให้หาคนที่ชอบฟุตบอลและก็วอลเลย์บอลหาอะไรคะ เชื่อมด้วยและหาอะไรคะ หา เอ็น เอ intersect B อันนี้เรายังไม่ทราบใส่วงเล็บ ทีนี้คนที่ไม่ชอบมีอยู่แปดสิบนักเรียนก็ไปลบออกจากโจทย์อาจากสูตรนี้นะคะ เอาโยงมาสูตรนี้ เอ็น เอ Union B Union C ก็เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B สี่ร้อยก็ลบออกแปดสิบ อันนี้ เอ็น เอ เท่าไหร่นะคะ สองร้อยยี่สิบห้า บวกด้วยร้อยสามสิบแปดลบ ตัวนี้เราไม่ทราบใช่ไหมเนี่ย เราก็เขียนสูตรไป N A intersect B ไม่โจทย์เราสอบนะจ๊ะ เอา สี่ร้อยลบออกแปดสิบ เอา สองร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ได้เท่าไหร่คะ สามร้อยหกสิบสาม เยี่ยมมาก ลบ N A intersect B ทีนี้จะหา N A intersect B ทำไงจ๊ะ สาว นั่นแหละ ใช้แล้วจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะหาตัวเนี้ย มันติดลบทำไงคะ ย้ายมามันเป็น เออ ย้ายมามันเป็นบวก เอาย้ายมา ย้ายมา ก็เป็น N อะไรคะ N A intersect B เท่ากับ สามร้อยหกสิบสาม ลบอะไร ตอบอะไรคะ สี่สิบสาม ดังนั้นนักเรียนม .สี่ ที่ชอบ เล่นวอลเลย์บอลแล้วก็ฟุตบอลมีทั้งหมด สี่สิบสาม คน เอาตรงไปค่ะ ข้อสอบคล้ายๆ รอบนี้ออกยาก เดี๋ยวคุณเดินไปดูข้างหลังก่อนแป๊บนะจ๊ะ คุยกันคุยกัน เอาดูแบบหัดข้อที่สอง ทีข้อที่สองเอานักเรียนเปิดไปข้อที่สองจ้ะ เดี๋ยวใครทำได้จะให้ออกมาทำ ข้อที่สองบอกว่า นักเรียนหญิงชั้นหนึ่งมี สี่สิบแปด คน ชอบรถยนต์ สาม ยี่ห้อ Honda Toyota Mazda ปรากฏว่า ยี่สิบเก้า คนชอบ Honda นักเรียนแทนเป็นอะไรคะเนี่ย
เอ็น เอ ครับ
เอ็น เอ เอาเขียนลงไปค่ะ ก็แทนเป็น เอ็น เอ เอ็น เอ Honda ก็เป็น N เอ็น บี ทำเอง ทำเอง เดี๋ยวคุณครูจะซูม ชอบทั้งสามยี่ห้อก็เป็น N อะไรคะ อ่ะใบให้ใบให้ ยี่สิบเก้าคนก็เป็น N A Toyota ก็ N B ต่อไปชอบ Mazda ก็เป็น N C ชอบทั้งสามยี่ห้อ อันนี้หลายใจก็เป็น N เอาใหม่ ก็เป็น N อะไรคะ N A intersect B intersect C ต่อมาบอกว่ามีอยู่สิบคนที่ชอบ Honda และ Mazda Honda เป็น A Mazda เป็น C ก็เป็น N อะไรคะ ต่อไป สิบสอง คนชอบ Toyota และ Mazda Toyota เป็น C จงหานักเรียนหญิงที่ชอบรถยี่ห้อ Honda และ Toyota Honda คือ A Toyota คือ B หาอะไรคะ หา N A Union หรือว่า Intersect เออ มีคำว่าและ ทีนี้นักเรียนก็เขียนสูตรที่สองลงไปเลยจ้ะ หาเอง หาเอง ใครตอบได้มีรางวัล แต่ตอนนี้ไม่มี ตัวไหนที่ยังไม่ทราบค่าเลยก็เขียนสูตรลงไป ก็สูตร N A Union B Union C ขณะที่ทำเดี๋ยวขอดูคนที่ยังไม่ท่องสูตรหน่อยนะ คนที่ส่งงานไม่ครบด้วย แทนแทนแทน โอ้ คุณกันมาไหม คุณกันอะไร มาไม่ท่อง โอ้ อดหลับอดนอน มีคนเดียวในโลก โอ้นี่แก้หมดแล้ว โอ้พวกนี้เก่งมาก คุณอานนท์นี่คือใครหนอ คุณอานนท์สอบครั้งที่หนึ่งคุณไปไหนอะ ไปเที่ยว แล้วครั้งที่สองไม่ได้แก้หรอ โอ้ คุณอานนท์เต็ม เต็มห้าสิบห้า มีสิบห้า
ยังไง
คุณไม่ไปติดต่อเลยอ่ะ รอบหนึ่งก็ไม่มีแผน รอบสองก็ไม่แก้ รอบสามแก้กลางภ ไปแล้วท่องแล้ว ตอนแก้เราให้ทำอะไรนะใช่ไหมรอบแรก ได้ไหมคะเอาใครได้ออกมาโชว์หน่อย เร็ว ใครทำได้ออกมาโชว์หน่อยเร็ว ทำได้ไหม ใครคิดว่าทำได้ออกมา โอ้โหไม่มีสักคนเลย เอาเร็วเร็วเร็ว ทำไม่ได้สอบตกเนี่ยง่ายๆเอง เอาใครทำได้ออกมาวางไว้อย่างนี้แหละ เอามาขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะเอาดูว่าเพื่อนทำได้ไหม อ่าเร็วตัวแทนมาหนึ่งคนใครก็ได้ เออ กล้าแสดงออก อ่ะหันไปด้วยเขียนไปด้วย เอาทำไปพูดไปก็ได้ ไม่พูดก็ทำ
เดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนฟัง
เอออ่ะมาเขียน เอาดูเพื่อนนะคะ เขียนสูตรลงไปด้วยนะจ๊ะ N A union B union C เท่ากับ N A บวก N B เออจำสูตรแม่นจำสูตรแม่น C B ย่อลงหน่อยค่ะเพื่อนเพื่อนมองไม่เห็น ย่อลง พูดด้วย เร็วประมาณนี้แหละ มีทั้งหมดกี่คนคะในโจทย์ในโจทย์ สี่สิบแปด สี่สิบแปดใส่ตัวไหน อืม เอาคนอื่นแล้วคนอื่นจ้า เอ็น เอ ยี่สิบเก้า ชอบ Honda เออข้อสอบเราก็เปลี่ยนเป็นชอบ iPhone ชอบ Xiaomi ชอบ Samsung อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวหยุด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 ก่อนว่า ถามก่อนว่า ทำไมถึงลบ เอ็น เอ intersect B ตรงนี้ไม่มีตัวเลข เพราะว่า
ต้องการหาค่า
เออ เราต้องการหาตัวนี้ เออดูนะคะเนี่ย บวกเสร็จคือชอบทั้ง สามยี่ห้อ อันนี้หลายใจชอบสามยี่ห้อ ต่อจ้า ต่อจ้า มองเห็นไหมด้านหลังเลื่อนหน่อยจ้ะลูกจอย เออ เออ ห้าสิบเจ็ดมาจากหยุด เพื่อนว่าทำไมได้ห้าสิบเอ็ด เพราะว่าเขาเขาบวกบวกบวกแล้วก็มาลบลบลบแล้วก็มาบวก รวดเดียวเลยใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ย้ายข้าง ให้ N A intersect B เป็นบวก บวกลบกันแล้วตอบว่า เออ เก่งมากปรบมือหน่อยค่ะ แสดงว่ามีคนที่ชอบรถยี่ห้อ Honda และ Toyota กี่คนคะ เก้าคน เปิดไปดูต่อ เปิดไปดูต่อ โอ้ยค้างรางวัลเนี่ย ต่อไป แบบฝึกหัดที่สี่นักเรียนทำยังคะ ทำยัง แบบฝึกหัดที่สี่ไม่ทำใช่ไหม เอาเปิดแบบฝึกหัดที่สี่ค่ะแบบฝึกหัดที่สี่เสร็จแบบฝึกหัดนี้ก็ให้หัวหน้า แถว เก็บชีทส่ง ส่งภาพส่งภาพแบบฝึกหัดที่สี่
หัวแถวฝั่งไหนครับ
หัวแถวเนี่ยคนนี้คนนี้ ยังไม่มีปกก็ต้องให้เรียบร้อยก่อนค่อยส่ง เอาแบบฝึกหัดที่สี่นักเรียนทำค่ะทำมีด้วยกันทั้งหมดกี่แผ่น สี่ ชอบผักคะน้า มีนักเรียนหญิงชอบคะน้าสามชนิดไม่ใช่มีผักสามชนิดมีคนชอบคะน้าผักบุ้งผักตำลึง อยู่หน้าที่ ยี่สิบ หก นักเรียนก็แทนค่ะเห็นไหมเนี่ยเขาแทนมาให้แล้ว แต่ว่าครูลืม เอ็น เอ นักเรียนก็เขียนเข้าไป เดี๋ยวตัวนี้ เออเขียนไปเป็น N ไปเลย อันพวกนี้คือแนวข้อสอบเลยจ้ะเนี่ย ทั้งปลายภาคด้วย ผักคะน้ากี่คนนักเรียนก็เติมไปผักบุ้งตำลึง ชอบคะน้าและผักบุ้ง ชอบตำลึงเขียนไปค่ะ อ่ะดู เอ็น เอ เอ็น เอ ชอบผักคะน้าเท่าไหร่คะ แปดสิบห้านักเรียนก็เขียนแปดสิบห้า ชอบผักบุ้ง ผักบุ้งเท่าไหร่ หกสิบห้า ชอบตำลึง เก้าสิบ ทีนี้บอกว่าชอบคะน้าแล้วก็ผักบุ้ง ก็สี่ห้า ชอบคะน้าแล้วก็ชอบตำลึง สี่สิบใช่ไหมคะ เอ้ยใช่ไหมไม่ใช่ไหมชอบคะน้าและผักบุ้งสามสิบ เอาใหม่นะจ๊ะชอบคะน้าและผักบุ้ง มีอยู่สามสิบคน ชอบคะน้าและตำลึง คะน้าคือ A ตำลึงคือ C สี่สิบห้า ชอบผักบุ้งแล้วก็ผั ตำลึงเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบ เปิดไปจ้าเปิดไป จงเขียนแผนภาพเนี่ยก็หาคำตอบก่อนค่อยมาเขียนแผนภาพ หาโดยใช้สูตรข้อที่หนึ่งต้องการนักเรียนที่ชอบ ผักชนิดเดียวนักเรียนแทนลงไปในสูตรค่ะ เอ็น เอ เมื่อกี้มันมีเท่าไหร่นะแปดสิบ แปดสิบอะไรคะ แปดสิบห้าเรียนก็แทนลงไปค่ะ เออยี่สิบห้าแสดงว่าชอบชนิดเดียว ยี่สิบห้า ต่อไปก็ทำข้อสองข้อสามข้อสี่ นะคะ หลังเลิกเรียนส่งได้ไหม งั้นหลังเลิกเรียน หลังเลิกเรียนส่งทุกคนหัวหน้าเก็บรวบรวมส่งที่ห้อง สำนักงาน เอาสำหรับวันนี้ ชั่วโมงนี้แค่นี้ก่อนค่ะเอาหัวหน้า
ไม่เรียกว่าความเคารพ
สวัสดีค่ะ